ต่อไปเป็นภาพบรรยากาศของการเรียนในชั้นเรียนนะคะ จากการสังเกตพบว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ยังคงเป็นรูปแบบของศูนย์กลางหรือเรียกว่า Teacher Center ค่ะ คือเน้นการบรรยายเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยสอดแทรกกิจกรรมกลุ่มให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง ที่ผู้เรียนทุกคนสามารถลงมือร่วมร่วมปฏิบัติร่วมกันได้ทุกคน และมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นส่วนน้อย ในการเน้นผู้เรียนสำคัญนั้น มักจะให้ผู้เรียนสืบเสาะหาความรู้ด้วยตนเอง เช่น การหาความหมายของคำหรือรูปภาพ และมีการสุ่มถามนักเรียนเพื่อตรวจสอบความเข้าใจและกระตุ้นให้ผู้เรียนตื่นตัวในการเรียนรู้อยู่เสมอ
ปรบมือพัน หากเรากำลังสบายจะหัวเราะพัน หากเรากำลังสบายจะหัวเราะพัน หากเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้เลยทุกสิ่งหัววิ่งอะไรของเราจงหัวเราะพัน ไม่ใส่สระ งัวงอง่วง ชัดๆคืองออัวงองวง ตามทีละเสียงงอ อัว งอ งวง จะรวมกันสิงออัวงองวง ใครมีงวงบ้าง หนู ตายแล้วเป็นอะไรเนี่ยมีงวงไหนดูงวงหน่อยสิโชว์งวงสิ
เมื่อกี้กำปั้นก็ยกมือ
เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผา น้ำใส หันมามองใบ โบกใบบัว ที่วิ่งตาม พายมะวินมา อย่างน่าสงสาร แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อ รัก เพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่ง เละเทะ
ยินชนะแน่เชื่อ
ตามีเวลา ตามี เวลา
เฮ้ยเต้
อ้าวมีเสียง ตา มีเวลา เละเทะ ฟังเสียงให้ดีนะเละเทะ ตามีเวลาเละเทะ
อินแล้ว
ทวนด้วย ตามี เวลา เละเทะเสร็จแล้วกลับนั่งที่ค่ะ ถ้ามั่นใจว่าเสร็จแล้วกลับมานั่งที่ อ่ะเฉลย
ตา มี เว ลา เละ
เอ๊ะ อะไรเอ๊ะ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
จึปะกุ จึปะกุนี่บอกห้ามมองจึปะกุ จึเสร็จแล้วก็ปิดปากกาได้เลยลูกแน่แอบไปดูเดี๋ยวจะโดน อ่ะปิด จึปะกุเขียนยังไง จอ เออ เจอ ปอ อาปะ ปอ ถูกไหม
จากภาพบรรยากาศการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้เรียนส่วนใหญ่เนี่ยชอบทำกิจกรรมที่เป็น Active Learning มากกว่าการบรรยายในชั้นเรียน นอกจากนี้ผู้สอนยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียนนะคะ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยจดจ่ออยู่กับการเรียนการสอนตลอดทั้งคาบเรียนอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นภาพของกิจกรรมที่ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมนะคะ กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมจัดแถวหน้าเสาธงค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นภาพกิจกรรมบรรยากาศการไหว้ครูนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ของแต่ละชั้นเรียนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนชุมชนวัดน้ำพุนะคะ ที่ให้ข้าพเจ้าได้มาสังเกตการสอนเป็นระยะเวลา ห้า วัน ซึ่งในระยะเวลา ห้า วันเนี่ย ดิฉัน ได้มีการเรียนรู้เป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงาน ด้านพฤติการสอน ด้านการเรียน และการทำงานในหน้าที่ต่างๆของครูในโรงเรียนค่ะ